มาครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผม นี้จะมา ไอตัวนี้ครับ จะมารีวิว พอดีสั่งสว่านของ อ่าสว่านไร้สายของ อะไรนะ ยี่ห้อ OSUKA นะครับ ใช่ไหม OSUKA มา จะมาลองเปิดดูว่า เป็นยังไงนะครับผมสั่งมาใช้ ในงานนะครับผมก็เลยถือโอกาสมารีวิวพร้อมกันเลย เห็นไหม นี่ครับ เป็นสว่านไร้สายนะครับ ราคา ราคาเท่าไหร่ อ๋อ เฉพาะตัวเครื่องราคาอ่า หนึ่งตัวเครื่องแล้วก็แบตหนึ่งก้อนราคาอยู่ที่สองพัน อ่าสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับตัวนี้สั่ง แบตสองก้อน ก็เลยราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมอันนี้จะมา รีวิวไปพร้อมกันพร้อมๆกันนะครับยังไม่ได้แกะนะครับผม ของเพิ่งมาส่ง ส่งเพิ่งมาถึงนะครับ ซีลมา ถือว่าเขาโปรโมทไปในตัวนะครับเขาก็จะไม่ปิดกั้น กล่อง ตัวนี้ สามารถโปรโมทไปในตัวก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขา ซีลเป็นซีลไอตัวนี้นะครับข้างในก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะครับผม เป็นเขาเรียกว่าการตลาดค่อนข้างดีนะครับการตลาดค่อนข้างดี เขาไม่ปิดกั้นตัวกล่อง ใครๆก็มองเห็นว่าเป็นสว่านแล้วก็เขาเพิ่งเปิดตัว อุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลายตัวนะครับ กำลังให้ ความนิยมกันในกลุ่มช่าง คุณใช้เครื่องมือไฟฟ้าตัวนี้เป็นสว่านไร้สายเดี๋ยวมาลองแกะดูว่า มันจะเป็นยังไง เดิมทีก็เลยใช้เป็นตัวสว่าน สว่านมีสาย บางทีเราไปขึ้นที่สูงแล้วมันลำบาก สายมันระยงระยางอันตราย ก็เลย ลองมาใช้ดู เห็นราคามันจับต้องได้นะครับไม่แพงถือว่าไม่ไม่ราคาไม่สูง เอามาใช้เอามาใช้ดูว่าเป็นยังไง ถ้าใช้ดีก็จะมีการสั่งเพิ่มนะครับ โอเค ก็อาจจะสั่งสว่านเพิ่มเติมอีก เดี๋ยว มีดไม่คม กรรไกร ไปไหน อ่าเดี๋ยวมาดูก่อนอันนี้แบต แบตสั่งทีหลัง แบตตัวนี้สั่งเพิ่ม แบตหนึ่งก้อนแบตเพิ่มนะไม่ได้อยู่ในชุดตรงนี้นะ สองพันเจ็ดร้อย ก็จะอยู่ในชุดนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โอเคเดี๋ยวเรา ดูกันว่า เขาให้อะไรมามั่งนะครับ เป็นแบรนด์โอซา โอซาก้าโอซุก้าโอซาก้า อยู่ในอ่า อยู่ในแอป ออนไลน์ แกะยังไง อ่ามาดูความ มาดูกันเลยโอ้กล่องใหญ่พอสมควรนะ น้ำหนักก็หนักพอสมควร หนักได้การอยู่ โอ้โหมาของใหม่เลยนี่เลยแบรนด์นี้ครับ มาดูกันเลย มาดูพร้อมๆกัน นี่ครับว่าจะเป็นยังไง เห็นไหม อ่ะเปิด นี่เลย ท่านท่านโอ้โห เต็มเหนียวเลยครับ อันนี้คู่มือ นี่คู่มือ แถมดอกสว่าน ดอกสว่านก็จะเป็นตัวนี้ กี่เบอร์ สี่หุนเบอร์มีสามเบอร์ ตัวนี้ตัววัดระดับ อันนี้ลูกยางกันฝุ่นเวลาเจาะ เวลาเจาะคอนกรีตตามบ้าน อันนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จ แท่นชาร์จหนึ่งอัน แท่นชาร์จหนึ่งอัน ดอกสว่านสาม แล้วก็ตัววัดระดับ ความลึกของสว่านแล้วก็ลูกยางรองฝุ่น แล้วก็แบตหนึ่งก้อนแบตเป็นแบต แบตลิเธียมนะครับ เทียม สี่ แอมป์ แบต สี่ แอมป์ โอเค เดี๋ยว เรามาดูตัวสว่าน ตัวไฮไลท์ ตัวไฮไลท์โอ้ น้ำหนัก หนักพอพอการอยู่น่าจะใช้งานได้ดีน่าจะใช้งานดีโอ้ หนักหนักครับผมเนี่ย คิดน่าจะใช้งานดีอยู่นะเนี่ย สวยงามสวยงาม ชอบอยู่ เดี๋ยวนะ อันนี้ปรับแต่ว่าเราจะกระแทกเจาะอย่างเงี้ยตึ๊ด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  หรือว่าเราจะ เก็บแล้วก็หมุนลงมาอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราแกะ ใส่ไอ้นี่ดูก่อนแบต แถมแบตมา แบตที่แถมมาหนึ่งก้อนอู้ ก้อนใหญ่แท้ โอ้โหดูสิ เห็นไหม ก้อนเบ้อเร่อเลย แบต สี่แอมป์ ก้อนใหญ่ยัง ลงทะเบียนสินค้าเขาบอกว่า ลงทะเบียนสินค้ารับสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code เนี้ยเดี๋ยวเราแกะก่อน ลงทะเบียน มาแกะสติกเกอร์นี้ออกก่อน แปะไว้ก่อน นี่เลย โอ้ เจาะกระแทก เจาะสกัด เป็นสว่านสามระบบ นะครับเนี่ย เดี๋ยวนะ จะมีสามระบบ อันนี้ เจาะสกัด เจาะ ธรรมดา อ่ามีเกียร์อยู่ อ๋อนี่ไง เจาะ แล้วก็ เจาะกระแทก นี่เจาะสกัดหรือเปล่า อ๋อตัวนี้ตัวธรรมดาเจาะธรรมดา ตัวนี้เจาะกระแทก มาตรงสุดเนี่ย ตัวนี้ ที่นี่คืออะไร เนี่ย เจาะกระแทก เจาะสกัด ตัวนี้เจาะกระแทก เจาะกระแทกแล้วก็ นี่เป็นเจาะธรรมดา เออได้การอยู่ หนักหนักหนัก น่าจะดีอยู่เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้าง น้ำหนักค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างหนักอยู่น้ำหนักนะ น่าจะใช้งานได้ดีอยู่ นะ นี่ดอกสว่านแถมมา สว่านแถมมาตัวนี้เป็นเจาะธรรมดา อันนี้เป็นเจาะสกัด ตัวนี้เจาะ เจาะสกัด ก็ถือว่า น่าจะดีอยู่นะ โอ้โห แรงแรงหนักหนัก โอ้กล้ามขึ้นเลย สวยงามสวยงามถือว่าสวยงาม โอเคชุดแถมก็ ใครสนใจก็ สั่งจองได้เลยนะครับผม ทางออนไลน์ค่ายเหลืองนะครับผม OSUKA OSUKA นะครับผม OSUKA สามระบบนะครับผมเขาบอกว่าแรงเพิ่ม เอ่อเพิ่มความแรงสามอีกสามสิบเท่า ตัวนี้เป็นเจน แปดสองศูนย์หรือเปล่าแปดห้าสอง เป็นรุ่นอ่าเนี่ย เป็นรุ่น โอ ซี อาร์ เอช แปดห้าสอง รุ่นแรกก็จะเป็นแปดห้าหนึ่ง ตัวนี้แปดห้าสองก็จะเพิ่มความแรง มาเพิ่มความแรงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงสูงสุดเจาะ แรงเจาะสูงสุดโอ้แบบทนทาน น่าจะใช้งานดีอยู่นะครับผมโอเคสวยงามครับผมแนะนำตัวนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่ครับผมกับสว่าน OSUKA เยี่ยม